สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่าทำกับบานเกล็ดน่ะ ทำยังไงนะครับ อันนี้เขาจะให้มาสองแผ่นนี่นะครับ เอาไว้เขาใช้สำหรับบานเลื่อน ประตูบานเลื่อนกับหน้าต่างบานเลื่อน แต่ทีนี้เราจะมาแปลงนะครับ มาแปลง ครับ อันดับแรกเราก็ เดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่นะครับ เราก็ออกมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้พอดีเลย เนี่ย ตรงเนี้ยไม่ต้องไปขันน็อตขันอะไรนะครับ เอา ด้านที่มีรูเนี่ย ไว้ข้างใน นี่นะไว้ข้างใน แล้วก็ตัดข้างในเนี่ย ตัดช่องตรงนี้หน่อยสองฝั่งเลยครับ เพื่อที่จะมาล็อก ให้มันอยู่กับบานเกล็ดตรงนี้นะฮะ ผมไม่ได้ทำตอนแรกนึกว่าจะไม่ทำไงทีนี้ดูว่าเออมันอาจจะเป็นความ ความรู้บ้างเงี้ยส่วนมากจะเป็นบานเลื่อนที่เขาทำกันนะ เนี่ย เราก็เอา กระดาษแข็งกล่องกระดาษเราเนี่ยฮะมา ตัดทำเป็นบานเกล็ดข้างล่าง เพราะว่า ถ้าทำบานเกล็ดเลยเนี่ย ของเขาเป็นกระจกนะมันปิดไม่ได้ เราต้องมาแปลงทีหนึ่ง นะครับเนี่ย ตรงเนี้ย ปิดได้เปิดได้มันว่าจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดแต่ทีนี้ว่า ใหญ่ไป แต่ก็อยู่ครับอยู่ ทีนี้ ต้องใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นท่อ ท่อระบาย ดูดเข้ามาดูดอากาศเข้ามา ดูดอากาศเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามานี่เลย กล่องนี่ไม่มีหลุดนะครับ ผมทำไม่มีหลุดนะแน่นหนานะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีร่องรอยไอ้นี่เลยฮะ คือสนิทเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวทำไปดูวิธีการทำกันเลยฮะ ครับเราก็มาวาดช่องอย่างนี้นะฮะ วาดช่อง ให้มันเท่ากัน เรากะไว้ที่หน้าต่างครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ นี่ครับ มาร์คเข้าไปอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เราก็พอดีเราต้องกะบานเกล็ดของเราอย่างนี้นะครับ เอาปากกาขีดไว้ แล้วก็มาเจาะ เจาะอย่างนี้ฮะ ทำให้เท่ากัน ให้มันตรงกันอย่างนี้นะครับ กะให้มันตรงกันอย่างนี้ แล้วเราก็เอาสว่านเจาะรู เจาะรูตรงนี้นะครับ เนี่ย เจาะเจาะรูนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปตะไบ ใช้ลูกหมูเลยครับ ลองลองหลายวิธีแล้ว เล่นลูกหมูเลยดีกว่า ค่อยๆเจาะ ค่อยๆไล่ไปอย่างนี้ฮะค่อยๆไล่ไป อย่างนี้นะครับ นะฮะ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้ แต่ต้องเจาะสองด้านนะครับเนี่ย ฟ้าบเข้าไปอย่างนี้ฟ้าบก็จะพอดีอย่างนี้ ป๊าบเข้ามาอย่างนี้นะครับ พอดีที่เราขีดไว้เลยเส้น เดี๋ยวเราก็ใส่ ใส่เจ้าตัวนี้นะฮะ เราก็มาแปลงทีหนึ่ง ใส่เข้าไปอย่างนี้ แต่ถ้าใส่ข้างหลังนะครับนี่สาธิตให้ดูก่อน อย่างนี้นะครับแต่ว่า เราต้องตัดช่วงนี้ ตัดช่วงนี้ออก ไม่ต้องไปซื้อแพงครับนี่ไม่กี่บาทเอง ครับเราก็อยู่ลักษณะนี้นะฮะเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วก็ ถ้าเราจะให้มันแน่นจริงๆอ่ะแต่มันเป็นล็อกของมันอยู่แล้ว ล็อกตรงย่นๆเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ เนี่ย เอาไว้ดูดความร้อนไอ อากาศข้างนอกเข้ามา เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไปดูดอากาศในห้องนะครับ มันจะได้ประหยัดไฟนะครับ สำหรับท่านที่ เป็นกระจกบานเกล็ดแบบผมเนี่ยฮะ เผื่อมีประโยชน์แล้วก็ติดเดี๋ยวขีดเส้นไว้ตรงนี้ แล้วลองตัดดูครับเรียบร้อยนะฮะชำแหละออกมาแล้ว เป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อให้มันเปลืองตังค์ อันเป็นสองสามร้อยบาท หรือไม่ก็ร้อยบาทอันนี้มีแค่หกสิบบาทเองมั้ง มีท่อด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูท่อ เนี่ยแต่ผมว่าไม่ต้องใส่แล้วซิลิโคน เอาแค่นี้แหละ แล้วก็ใส่ท่อเข้าไป ใช้ลูกหมูตัดนะครับลูกหมูทั้งหมดเลย เนี่ย ครับตรงนี้ก็เจาะรูไว้หน่อยหนึ่งเพื่อจะใช้นะครับเพราะเราเดี๋ยวเราต้องตัดตรงนี้ เนี่ยเราต้องตัดช่วงนี้ขอโทษนะครับเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวไอ้บานเกล็ดมันจะปิดไม่สนิท ทีนี้เราตามเส้นนี่เลยครับตัด เจาะรูไว้หน่อยเผื่อไว้ นี่นะครับเจาะรูไว้หน่อย เจาะเข้าไปอย่างนี้นะครับครับนี่นะครับใส่น็อตเจาะเจาะรูเจาะรูน็อตยึดไว้อย่างนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าตรงนี้ด้วยก็ได้แต่ผมเจาะไปแล้วแต่นี่มันอยู่รูเดียวก็พอ นะเวลาเราไปติดหน้าต่างบานเกล็ดนะครับเนี่ยดูนะครับ ตรงนี้เจียออกให้หมดเลยลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเราเจียออกให้หมดเลย เพื่อที่จะเวลาปิดบานเกล็ดนะ ปิดลงมาเงี้ยปิดได้เปิดได้มันจะได้เก็บ ความเย็นได้นะครับ ไม่รั่วออกนะฮะ ครับทีนี้ เราต้องถอดตรงนี้ออก ที่เราเจาะมานะฮะแต่เจาะรูยังโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้นะครับเจาะรูแต่นี่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวไปใส่ตรง ตรงเครื่องเอานะฮะ เพราะว่าถ้าใส่ไปแล้วมันปิดกระจกไม่ได้เนี่ย ผมใส่น็อตไปสองตัว กันหล่นนะครับนี่นะครับ เอาไว้อย่างนี้กับบานเกล็ดนะฮะจะพอดีเลยเข้าไปในร่อง ไปในร่องนี้นะครับ นี่นะครับเนี่ยพอดีเป๊ะเลย สองข้างเลยนะ ทีนี้ข้างบนก็ ตัดไม่ได้ทำไม่ได้นะครับข้างบนเดี๋ยวเราหามาปิด หากระดาษมาปิดเอา โอเคเดี๋ยวไปดูครับ
กล่องก็เจาะกล่อง
แต่ละแอร์แต่ละเครื่องก็ไม่เท่ากันนะครับเจาะกล่องแล้วก็วาดทาบไปกันอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาเจาะกัน เครื่องแอร์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ กล่องต้อง ต้องหาหาหา
ใช้คัตเตอร์นะครับ
คัตเตอร์แป๊บเดียวเข้าแล้วก็พอดีเลยครับเนี่ย ใส่ไปอย่างนี้ ใส่ไปอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเอากาวร้อน ยาแนวตรงนี้อีกทีหนึ่ง หรือไม่ก็เดี๋ยวเราหาไอ้แผ่น ไอ้กันหม้อฮะแผ่นไอ้กันใสๆเงี้ย สีเงินเงินปิดอีกทีใช้เช่ากาวแท่งแบบนี้นะครับเผาแล้วก็ เผาแล้วก็ทานะมันร้อนนะครับระวังครับมันร้อนแล้วติดมือ ตายตายตายนี่นะครับ เผาเลยอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทาทาให้รอบเลย ทาให้รอบอย่างเงี้ยฮะทาให้รอบอย่างเงี้ย นอกใน ทีนี้เราก็เอาแผ่นนี้นะฮะแผ่นไอ้อุดหม้อนะยี่สิบบาท เราก็มาปิดปิดปิดนะครับแล้วก็จะมีแบบ นี่เป็นพลาสเทปนะครับเดี๋ยวไว้ทีหลังอันนี้เอาสวยงามก่อนครับ การเวลาไปโดนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นกล่องมัน อาจจะเสียหายทีนี้เราก็มาติดเจ้ากาวสองหน้าแบบนี้นะครับ
ครับ
เนี่ยติดให้รอบเลยฮะ ติดให้รอบเลย เดี๋ยวเราก็ดึงออก ดึงออกแล้วเราก็ ดึงกาวออกแล้วเราก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ นี่นะใส่เข้าไปแบบนี้ กระท่อมใส่อีกทีหนึ่ง โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยแน่นปึกเลยทีนี้ มันเป็นกาวอย่างดีเหนียวยิ่งกว่า สาม เอ็ม อีก ปึกเลยนะฮะ มันถอดได้ดึงออกมาได้ครับดึงออกมาเวลาเรายกไปไหนก็สบายครับแบบนี้ เดี๋ยวช่องนี้เราปิดเลย ให้ ให้เข้าช่องนี้ช่องเดียวมันก็ระบายเหมือนกันนะฮะ ปิด เข้าไปช่องเดียวเลย ปึ๊บเข้าไปเลย นะฮะปิด เพื่อที่จะไม่ให้ดูดอากาศในห้องเรานะครับ นี่นะครับ ยกไปไหนก็ได้ ตามอพาร์ตเมนต์ตามอะไรเงี้ย นะครับ ครับเวลาเราทำกล่องเราก็เหลือเหลือฝาไว้อันหนึ่งนะครับลืมบอกไป
โอเคครับ
ฝาข้างเนี้ยเอาไว้อันหนึ่งเพราะมันเป็น อ่าท่อระบายเนี่ยเขาจะเป็นเว้าๆอย่างนี้ เว้าอย่างนี้ฮะ เราก็ปิดตรงนี้ให้เขาเข้าตรงนี้ก็คือเข้าเหมือนกันแหละครับ เข้าเหมือนกันแต่ว่า ตรงนี้ปิดได้ตรงนี้ช่องจะใหญ่กว่า เนี่ยผมก็ได้ทำแบบนี้ไว้ ระบายเดี๋ยวเราอุดตรงนี้หน่อยหนึ่งนิดนึง ข้างล่างนิดนึงก็เรียบร้อยแล้วครับ แน่นปึกนะครับเนี่ยเขย่าดู ไม่มีหลุดนะไม่มีหลุดเพราะว่ากาวมันแน่นทีนี้เราก็มาดูนะครับไอช่องลมระบายร้อนออกนะฮะ ข้างบนนะครับ อ่าเราก็บานเกล็ดเก่าเนี่ยฮะบานเกล็ดเก่าแล้วก็มาวัดให้มันพอดีกันแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ตัด ตัดอย่างนี้นะฮะตัด ตัดแล้วก็แว้นไว้อย่างเงี้ยทำสองขยัก เอาไว้เอาไว้ปิดช่องนะครับเนี่ยให้มันพอดีเป๊ะอย่างนี้เลย มันไม่มีแผ่นสมาร์ทบอร์ดครับ ก็เลยต้องใช้อย่างนี้ไปก่อน นี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับนี่นะครับ เรามาดูช่องช่องบนเนี่ยผมตัดตัดตรงนี้ใช่ไหมฮะ โดยตัดสองฝั่งเลยนะครับ เวลามันล็อกเข้ากับไอ้เนี่ย เข้ากับไอ้ เวลาเราปิดมันจะล็อกอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะพอดี นี่นะครับ จะพอดีเป๊ะเลย ฝั่งนี้ก็ต้องตัดนะข้างล่างนี่ตัด เพราะเจ้าตัวนี้มันเป็น ของกระจกบานเลื่อน มันไม่ใช่ของบานเกล็ด เราก็ต้องมาแปลงเอา นะครับ นี่ เปิดได้ปิดได้นะฮะ นี่นะครับ เอาไว้เวลาเรา เปิดระบายอากาศข้างล่างก็เหมือนกัน ปิดก็ปิดเข้ามา นี่นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับทำจากบานเกล็ดนะครับส่วนมากก็จะทำเป็นบานเลื่อนกระจกบานเลื่อนประตูบานเลื่อน แล้วก็มาแปลงนะฮะ นี่นะครับสองท่อ ท่อหนึ่งก็ดูดเข้ามาอีกท่อหนึ่งก็ออกไป นะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายลดค่าไฟลดได้เยอะนะครับถ้าทำแบบนี้ เพราะว่า ไอ้ กล่องที่เราทำเนี่ย มันจะไม่ไม่ดูด ดูดอากาศจากในห้องเนี่ย ความเย็นจะได้ไม่ลดลงจะได้อยู่ในในห้องตลอดนะครับแอร์ไม่ทำงานบ่อย มันยี่ห้อไฮเซนนะครับรุ่นนี้ ยังไม่ได้แกะเลย เพิ่งซื้อมา อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ก็ลองมาทำเลยฮะ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับเสร็จสมบูรณ์แบบ โอเคช่องทำไปเรื่อยก็ นี่นะ ขอขอบพระคุณมากครับที่อุตส่าห์กดติดตามนะครับ ก็ลองดูนะครับลดค่าไฟได้แน่นอนครับผม มันไม่ไปไหนนะครับแอร์อยู่ในห้องนี่แหละ โอเคครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม